สวัสดีครับผม K Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูอาหารหนึ่งเมนูนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับ ไปซื้อน่องอกไก่มานะครับ จะอบไมโครเวฟนะครับ ไม่รู้ว่าจะทานได้หรือเปล่า ก็เครื่องปรุงก็ตามนี้เลยนะครับ อ่ากระเทียม รากผักชี ผงปรุงรส เกลือ ซอสขาว ซอสหอยนะครับ แล้วก็ซอสดำนะครับ ก็เดี๋ยวรับชมกันเลยครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวลืมไปครับ มีพริกไทยดำด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวใส่กระเทียม แล้วก็รากผักชีเลยนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ผมก็ไม่เคยทำอาหารเลยนะครับ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ก็ขออนุญาตใช้มือนะครับ ล้างมือมาแล้วครับ ก็ใส่ไทยดำมาเพื่อความอร่อยนะครับโอเค แล้วก็ตำเลยครับ ก็ไม่มีใครถือกล้องให้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามองไม่เห็นหรือไม่สะดวกอะไรนะครับ ก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะละเอียดแล้วนะครับ ขอพริกไทยดำนะครับ โอเคครับ โทรศัพท์มีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวก็เอาไก่มาเลยนะครับ ไก่นี่ก็ต้องล้างให้สักสองสามน้ำนะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่าจะอะไรมาหรือเปล่า ก็ผมก็ ลองดูครับ ก็เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝาก subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับช่อง K Channel ด้วยนะครับ คลิกไปเลย ก็เขาว่านะครับว่าถ้าหมักไว้ทำสองสามชั่วโมงเนี้ยเนื้อไก่ก็จะนิ่มนะครับ ผมไม่เอาดีกว่านะครับ ลองเลยดีกว่าเพื่ออร่อยกว่าครับ ก็นี่ครับ ซอสขาวนะครับ ผงปรุงรสครับ ซอสหอยครับ แล้วก็ เกลือครับ โรยๆหน่อย ให้ รสชาติได้ครับ ก็คลุกเลยครับ อ๋อลืมเลยครับ ก็ ให้เนื้อไก่สวยนะครับ ซอสหวานครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ผมก็ไม่เคยทำอาหารมาเลยนะครับ แล้วครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกแล้วครับ แล้วก็คลิปแรกก็ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะอร่อยเองนะครับ โอเคครับ ก็ตามนี้กันเลยกันนะครับนี่ครับ หน้าตา ก็เดี๋ยวใส่จานแล้วใส่ตู้อบดูให้ทีนะครับ หมักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ กี่องศานะครับ ผมจะลองกดไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ ดูนะครับ ก็จะใส่ไปอย่างนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับว่า จะกินได้ไหมนะครับ เนื่องจากว่ามีคนบอกมาว่าไมโครเวฟทำอาหารไม่ได้นะครับ ผมก็จะลองทำดู ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะทำแบบเมนูอื่นๆแทนนะครับ โอเคครับ รับชมกัน <laughs> ต่อจากนี้เลยครับ โอเค ปิดฝาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งไปที่ สี่ร้อย นะครับ ก็เอาประมาณนี้ครับ ลองสัก เจ็ดดูก่อนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ ช่วยแนะนำมาได้นะครับว่า ว่าอบเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็ผ่านไปหลาย นาทีแล้วนะครับ ก็เรามาลองดูงวดแรกกันนะครับ ว่าสุกไม่สุกครับ ก็เดี๋ยวเราดูชมเลยนะครับ ก็ช่วงนี้คลิปดักหนูไม่ค่อยได้ลงนะครับ เพราะว่าเอิญ ไม่มีผลงานเลยครับ ไม่ไม่ไม่มีผลงาน ในการได้ตัวเลยครับ ได้ตัวเดียว ผมก็ไม่ค่อยอยากจะลงนะครับ ไว้วันไหนผมได้เยอะแล้วผมจะลงอีกทีนะครับ ก็ถ้าเป็นคลิปอาหารก็อาจจะอาจจะบ่อยหน่อยนะครับ ก็เพื่อนๆจะเพิ่งเบื่อกันนะครับ โอเค ดูกันไปยาวๆเลยครับ เหมือนจะไม่สุกนะครับท่านผู้ชมครับ เหมือนต้องต้องต้องตั้งเวลานานอีกนะครับ ก็เดี๋ยวใกล้สุกแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับเพื่อจะได้ต้องเสียเวลานะครับ โอเคครับเมื่อกี้ก็ไปทีแรกยังไม่สุกดีนะครับ คราวนี้ผมเปลี่ยนไปที่ สี่อ่าห้าร้อยองศา หรือเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ ตรงนี้ครับ มันเป็น สี่ร้อยห้าหกร้อยเนี่ยครับ ผมก็ไม่ไม่เคยใช้ไมโครเวฟมาก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งไปที่ เลขสิบนะครับ ก็จะดูรอบนี้ว่าจะสุกไหมครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จะให้ผมทำอาหารอะไรแปลกๆอะไรก็จะลองทำให้ดูนะครับ ว่าจะทำได้ไหมในในความสามารถของผมเองนะครับ ถ้าพูดไม่ชัดไม่คล่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็เขินๆกล้องหน่อยนะครับ ก็ดูกันไปยาวเลยนะครับ ก็ได้ไปครึ่งทางนะครับ ไม่รู้รอบนี้จะสุกหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยอบนะครับว่าใช้ กี่ กี่วินาทีนะครับ ผมก็ คือเครื่องนี้ผมเป็นคนซ่อมเองนะครับ เป็นคนซ่อมเองช่างบอกว่าตัว กระจายความร้อนเสียนะครับ ผมก็เลยยำจากอีกเครื่องหนึ่งมาใส่ ก็เป็นรุ่นเดียวกันนี้ครับ แต่อีกเครื่องหนึ่งเป็นปุ่มตัวอัตโนมัติครับ มีคนให้มาก็เลยลองมาทำซ่อมดูก็ใช้ได้ครับ ก็ท่านผู้ชมถ้าได้ดูแล้วแนะนำคอมเมนต์มาทีนะครับ ว่าอบกี่องศานะครับ ก็ช่วยๆบอกกันดีนะครับ ผมจะได้เอาไป เรียนรู้ศึกษาไว้นะครับ กลิ่นหอมมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันที <laughs> มาลุ้นมาลุ้นกันเลยครับว่าจะสุกไหมรอบนี้ ก็ถ้าถ้าไม่สุกยังไงเดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายให้ดูตอนสุกอีกอีกทีเลยเลยกันนะครับ ก็กลัวคลิปจะยาวไปด้วยนะครับ เรามาลุ้น คราวนี้กันเลยครับว่าจะสุกไหม แต่ผมดูแล้วไม่น่าจะสุกเท่าไหร่นะครับ โอเค คราวนี้เราก็ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลย ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยครับว่า อ่า เปิดประตูเลยนะครับ ว้าว ว้าวครับ ดูดิครับ เดือด ใกล้สุกแล้วครับ ใกล้สุกแล้วครับ อุ้ย น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ความอร่อยจะมีหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตอบอีกสองสามเที่ยวนะครับ แล้วถ่ายให้ดูตอนเสร็จทีเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ก็น่าจะสุกนะครับ แห้งแก๊กเลยครับ คือว่าผมเร่งไปที่ หกร้อยงวดสองครับ งวดที่สามแล้ว โอ้โห ไม่รู้จะทานได้หรือเปล่า <laughs> มันมันจะไหม้นะครับ ก็ไม่ได้ดูครับมัวแต่เล่นโทรศัพท์เพลินไปหน่อยครับ ก็เดี๋ยวชิมให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองกินดูนะครับ โอ้ร้อนด้วยนะครับ โอ้ร้อนครับ จับไม่ได้ครับ ก็จะลองกินดูนะครับว่า จะ สุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย เออ นี่นะครับ อืม กินได้ครับ รสชาติดีด้วยนะครับ โอเคเลยครับ กินได้นะครับ รสชาติดีด้วย ก็ ออกจะไม่ไหม้หน่อยนะครับ ก็ถือว่าไหม้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ฝากเพื่อนกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง K Channel ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ